ผมว่ามันก็จะไต่ระดับขึ้นไปนะครับในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันด้วยความที่เราเป็นเรื่องราวที่ดำเนินไปว่าจีบกันมีอุปสรรคเล็กน้อยแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันตอนจบซีซั่นหนึ่งทีนี้พอเป็นซีซั่นสองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นแฟนกันแล้ว
ใช่ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เราแถลงว่าเรา
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอย่าเหยียบพี่โอพี่โอ
อายุถ่ายในซีรีส์เอาไง
ทำไมอ่ะ
ไปเนาะไปเนาะ อ่ะเข้าเลยเด็ก ไปเลย ซีซั่นสองเป็นยังไงบ้าง
ก็
คู่เราอ่ะ
รู้สึกว่าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ก่อนแล้วกันครับ คือเราทั้งสองคนอ่ะคุยกันตลอดเวลาแล้วก็ตื่นเต้นกับซีซั่น2มากเพราะเรารู้สึกว่าซีซั่น2มันมีเนื้อหาที่มากขึ้นมันคลายปมหลายๆอย่างที่มันคาไว้อยู่ในซีซั่นแรกและที่สำคัญมันพิสูจน์การแสดงของเราไปอีกขั้นหนึ่งด้วยเพราะว่ามันมีเนื้อหาที่เขาเรียกว่าดราม่าขึ้นจริงจังขึ้นเลิฟซีนแบบ
เออ
พัฒนาเรื่องความรักของเราคู่เราเป็นยังไงคิมม่อน
ผมว่ามันก็จะไต่ระดับขึ้นไปนะครับในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันด้วยความที่เราเป็นเรื่องราวที่ดำเนินไปว่าจีบกันมีอุปสรรคเล็กน้อยแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันตอนจบซีซั่นหนึ่งทีนี้พอเป็นซีซั่นสองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นแฟนกันแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีปัญหามีเหตุการณ์อื่นๆที่เข้ามาผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไล่ระดับของการเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดอะผมมองว่ามันเป็นการที่ในเมื่อซีซั่นหนึ่งอ่ะเราทำให้แฟนๆอ่ะชื่นชอบคู่เราเพราะงั้นเราจะต้องทำต่อไปการที่ทำให้คนชื่นชอบแล้วต้องชื่นชอบต่อไปเนี่ย
ใช่ ใช่
มันก็ยากแต่เราก็ทำมันได้
ใช่มัน
เราคิดว่าโอเคแฟนๆน่าจะชอบนะครับ
กับดราม่าเหรอคะมันแบบดราม่าเยอะขนาดไหน
มันจะหน่วงไหมครับซีซั่นนี้
เราว่ามันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่ารถไฟเหาะทางอารมณ์มากสำหรับซีซั่นเนี้ย
เราไปหอทางลม
รถไฟเหาะทางอารมณ์
มันวิวแล้วฮะมันวิว
มันมีทั้งวิวมันมีทั้งเหวี่ยง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า คือพอมันด้วยความที่ว่าตัวละครมันเป็นแฟนกันแล้วอ่ะความรู้สึกของความเป็นแฟนคนเป็นแฟนกันอ่ะมันละเอียดอ่อนมากกว่าคนที่กำลังจีบกันอยู่เพราะฉะนั้นน่ะซีซั่นเนี้ยมันจะพยายามทำให้เห็นจุดนี้ของมาร์กิตมากๆว่าความละเอียดอ่อนของคนที่มันเป็นแฟนกันอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เออ
ใช่ครับแล้วก็ตัวละครอ่ะผมชอบตรงที่ว่าบทซีซั่นนี้มันมีความมนุษย์มากคือไม่มีใครเป็นคนดีดีเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันจะมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆของตัวละครอยู่ซึ่ง
ใช่
น่าสนใจและน่าดูครับดูแล้วน่าจะอินตาม
ครับผม
love scene เยอะขนาด
แฟนๆก็น่าจะคาดหวังหวาน
เออ
เลิฟซีนอะผมชอบมาก
อะไรยังไงทำไมถึงชอบ
อ่ายังไงอ่ะยังไงเออ
เพราะว่ามันเล่าไม่เหมือนเรื่องที่ผมเคยดูอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคู่คิมม่อนคอปเตอร์เนี่ยเราถ่ายซีรีส์กันมากี่เรื่องเราไม่เคยเล่นเลิฟซีนเลย
อ่า
เออ
แม้แต่ซีซั่นหนึ่งก็เกือบ
ไม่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  เลิฟซีนเคยเล่นแต่ไม่เคยเล่น make love
นี่เลยถึงขั้น
อันนั้นเลิฟซีนเลิฟถ้าแค่จูบกันสวยๆอ่ะมันแค่แบบ kiss scene
แล้วมี make love เหรอ อ่าอ่า อ่า
แต่เลิฟซีนก็คือบนเตียง
อ่า
หรือระเบียงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
คือ
คือซีซั่นนี้มีระเบียงด้วยเหรอคะซีซั่นนี้
คือซีซั่นนี้มี
เออไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ผมว่า ไปทั้งบ้านอ่ะ วิ่งตั้งแต่ลานจอดรถขึ้นลิฟต์
ลานจอดรถ ขึ้นลิฟต์ได้ห้องน้ำออกมาไปแล้วห้องครัวต่อด้วย
เข้าตึก
เออ
เออ
ไม่เคยเบรกแบบตอบต่อด้วย
ไม่เบรกไม่เบรก
ไม่เบรกไม่เบรก
แค่หนังเอวีแล้ว
แปลว่าคือหนัก เยอะ สำหรับเราสองคนเหมือนกันไหม
โอ้มันท้าทายแหละ
ท้าทาย
อะไรที่เราไม่เคยเล่นน่ะเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ลองดูนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับผมหลังจากที่ได้ลองเข้าฉากเลิฟซีนกันแล้วก็
ใช่ครับ
มองหน้ากันไม่ค่อยติดนะครับพักหนึ่ง
เอามา เออมันไม่ง่ายขึ้นหรอพอสนิทกันแล้วมันไม่ง่ายขึ้นหรอ
ผม ไม่แบบมัน ไม่ใช่มันไม่ง่ายขึ้นคือง่ายขึ้นอ่ะคืออย่างเงี้ยปึ๊บปั๊บเงี้ยอันนี้ง่ายแต่ว่า
เออ
ให้มาเล่นแบบว่า
นัวเนีย
โมเนีย
นัวเนียนัวเนีย
นัวเนียนัวเนีย
เออ
มันจะมีความแบบเขินมากกว่าคือเฮ้ยเราแบบเอ้ยยังไงเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วจู่ๆวันหนึ่งแบบ
เออ
น้ำลายมันมาผสมกันนะ
อ่า
มันก็โหดอยู่มันก็โหดทางความรู้สึกเราอยู่แต่ว่าด้วยความเป็นนักแสดงเราก็ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้แหละ
พี่เคยได้ยินคำนี้เปล่าว่าใครรู้สึกก่อนมักจะเป็นคนแพ้
เออ เออ
เออนี่เล่นเลิฟซีนหนักๆน้ำลายผสมกันผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
พี่คิมรู้สึกก่อน เออทำไมคะเออทำไมคะเออ
แล้วผมฉีกกระดาษอะไรเนี่ย
สี่กระดาษทำไม
ไอ
เออ
ทำไมเหรอครับมันต้องมีคำถามมันตอบได้ด้วยเหรอ
เออ
เออทำไมเรารู้สึกก่อนล่ะ
มองหน้ากันไม่ติดหลังจากที่เคยเล่นไป
เออ
เออทำไมอ่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะคอปเตอร์ช่วยพี่ค่ะ
ผมอินแหละผมอินแหละตรงๆว่าผมอินผมต้องยอมรับเลย ไม่ได้บอกกับคอปเตอร์นะเนี่ยเพิ่งบอกก็คือ
อุ้ย โอ้ย
ผมรู้สึกว่าแบบ เราเข้าใจความรักแบบนี้มากขึ้นด้วยแหละ รู้สึกว่ามันก็ ถ้าเอาตรงๆนะพูดได้ปะวะ
อ่า พูดได้ดิพี่
พูดเลยพูดเลย
ก็จริงๆแล้วอ่ะ มันก็โอเค
โอเคกับคนโอเคกับคนนี้
นะ
โอเคกับคนนี้หรือโอเคกับความรู้สึกนี้ moment นี้
โอเคคนนี้หรือโอเคกับความรู้สึกนี้
ไม่โอเคกับการแสดงว่ามันตอนแรกอะเราคิดวิตก
อ๋อ
เราคิดวิตกว่าเฮ้ยโหเราจะทำได้ไหมการจูบแบบดูดดื่มกับผู้ชายเนี่ยเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าจิตใจเราจะโอเคไหมเราจะทำใจให้ไม่ขำได้ไหมทำใจ
อ่า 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 อ่า
เออ
ให้ไม่นู่นนั่นนี่ได้ไหมแต่ท้ายพอผ่านมาได้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากนี่นะ
เออ อ่าดีนะว่ารีบเคลียร์ก่อน
ความเป็นนายเอกของเราขนาดไหนคอปเตอร์
คือเรื่องของความยากอย่างเงี้ยคือเรื่องทาง physical กายภาพการแบบเล่นเลิฟซีนอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า คนเป็นนักแสดงเนาะมันต้องปรับตัวแล้วก็ต้องทำแต่ละฉากให้มันได้ตามที่ผู้กำกับต้องการอยู่แล้วซึ่งเราสองคนก็ทำการบ้านอย่างหนักหน่วงมากในทางการแสดงนะอะไรเงี้ยก็คือเราทำการบ้านกันทุกๆซีนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราได้ถ่ายทำด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบไปไวแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเออมัน flow มากๆเลยอะไรเงี้ยครับผม
แต่การเป็นนางเอกมันต้องใส่ความเป็นผู้หญิงเข้าไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
มีครับคือตอนที่แบบว่าเล่นฉากอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่าให้เหมือนกับใส่จริตจะก้านความแบบอ่อยผู้นิด
เออเป็นไง
เออแล้วเราเอาจริตตรงนี้มาจากไหนคอปเตอร์
นึงอะไรอย่างเงี้ย เธอ
ไม่เคยทำให้เธอดูหรอ
<laughs> หลอกหลอก ไม่คือเรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันก็แบบ มันก็ศึกษากันได้แหละมันมีแบบว่าหลายๆ reference ให้ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมี
Reference ต่าง
reference ให้ดูเยอะมากครับ
แล้วรู้สึกยังไงว่าที่เราเล่นแล้วคนอินจริงๆว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเขาอินอ่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแล้วคนอื่นอินว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆได้ก็แปลว่าประสบความสำเร็จครับผมก็รู้สึกว่าเออการแสดงของเรามันประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ใช่ คือตอนทุกครั้งที่เข้าฉากกันอ่ะพี่เราจะใช้วิธีนี้
ๆแต่เราไม่เผลอเองกันเองนะ
ผมใช้ผมเดินเข้าไปคอปเตอร์ เราเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนเข้าฉากอ่ะ
เออ เออ
แล้วพอเข้าฉากไปอ่ะเราก็ต้องเล่นให้มันเป็นแฟนกันจริงๆก็คือคุยกันก่อนเข้าฉากแล้วคอปเตอร์ให้เดี๋ยวเป็นแฟนกันแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ
แล้วจะได้แบบว่าเข้าฉากออกไปแล้วมันจะได้ ให้มันเหมือนที่สุดอ่ะซึ่ง
ใช่
ผมเชื่อว่าด้วยความที่ความรู้สึกข้างในเราอะเราเล่นกันเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนดูก็จะเชื่อว่ามันเขาเราเป็นแฟนจริง
ใช่ใช่ใช่
เรียกที่รักที่รักที่รักบ่อยๆนี่เผลอบ้างไหม
อะไรนะครับ
เรียกที่รักที่รักกันบ่อยๆเผลอบ้างไหม
เออเผลอใจไหม
คือจริงๆอ่ะคำว่าที่รักมันเป็นคำสำคัญมากสำหรับตัวละครมาร์กนะ
อ่า
คือสำหรับตัวละครเราด้วยคือเราเป็นกิจเนี่ยมันเป็นคนที่มันขึงขังมากมันไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึกกับใครและการที่มันจะหวานใส่ใครสักคนเนี่ยแปลว่ามันต้องแบบพิเศษมากจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆนะจะบอกว่าซีซั่นเนี้ย มันยากมากที่จะได้กิจพูดคำว่าที่รักมันยากมากแต่พอได้พูดแล้วมันจะฟิน
ใช่เพราะงั้นมันไม่ได้บ่อยครับมันไม่ได้บ่อยจริงๆที่เรายกมาก็คือยกมาเล่นๆของจริงอ่ะพูดยากมากพอพูดทีนึงเนี่ยแบบแฟนคลับหรือว่าคนดูทุกคนอ่ะคงจะแบบตกใจมากว่าหมอกิจเขาพูดคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปากยากแต่ใจไม่ยากเนาะ
อะไรนะครับ
ปากยากแต่ใจไม่ยาก
ใช่ใจไม่ยากหรอก
ใจไม่ยาก
เราใจง่าย
เออ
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 ครับ
เอาฝากเลยแล้วกันค่ะพี่
อ่า
โอ
จะได้
ไป
เคครับ
ชมแล้วค่ะ
ไปไป
ก็ฝากนะครับผมพี่ๆทุกคนนะครับผมฝาก The Series ด้วยนะครับผมทาง กด 33 นะครับผมแล้วก็ดูออนไลน์แบบ uncut นะครับผมผ่านทาง iQIYI หรือ www.iq.com นะครับวันแรกวันอังคารที่ 21 นี้นะครับเวลา 5 ทุ่มแล้วก็ที่ iQIYI เวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีนะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ insert เลยบาสเขาถอดในนี้ใช่ปะ
Insert PR ด้วยไหม
อุ้ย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 
ขอให้มันจบที่ยุค PR นะฮะ
ขอสัมภาษณ์ PR ครับผมรู้สึกยังไงบ้างกับการโทรหาพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
โบกมือโบกมือแบบโบกมือ
อ่ะเดี๋ยวอีกทีการโดนบาสลูกหนึ่งสองสาม โอเคดีงาม
สู่โลกต้องพี่ เออ โอเค ตรงนี้ด้วยครับ เพื่อน
ถ่ายแล้วใครคิดว่ายังไม่พอใจบอกนะคะ
เออ
ให้รอบเดียว
แต่จริงๆเราอยู่ห้องเดียวกัน กล้องนี้นะ